แม่นมติ๋มหายไปไหนนะคะ แม่นมของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหายไปไหนทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นปรากฏตัวอยู่ในช่อง YouTube เพจต่างๆนะคะ แต่ว่าก็พอที่จะเห็นอยู่ประปรายแต่ไม่ค่อยเห็น จนมี FC ท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้ใช้ Facebook เนาะมาโพสต์ในบ้านฮักของแม่ติ๋มเพชรบ้านแพงสาวเนยก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็นนะคะ ก็บอกว่า โพสต์บอกว่าแม่นมติ๋มไปอยู่ไหนครับพักนี้ไม่ค่อยได้เห็นปรากฏตัวเลยครับ แม่อย่าทิ้งลูกสาวหลาเด้อแม่ติ๋มอย่าออกห่างลูก คนเขาสงสัยกันนะ แม่จะทำให้เขาไม่รักแม่นะครับ จาก FC บางพลี ตลาดหัวถนนครับ ติดตามแม่ติ๋มมานานแล้ว แม่ก็ดีต่อน้องตั้งแต่แรกๆ อันนี้คืออะไร อันนี้คือมีคนออกมาประกาศตามหาหรือว่ายังไงทำไมไม่ค่อยเห็นประกบน้องในตอนนี้ หรือว่าไม่ค่อยเห็นถ่ายคลิปร่วมกับน้อง เพราะแต่ก่อนนะจะมีแม่นมติ๋มอุ๋งอิงนะคะ ที่ถ่ายคลิปร่วมกันอยู่บ่อยๆ กอดหอมกันกะบ่อยค่ะ แล้วก็หลังจากที่มีคนมาโพสต์โพสต์นี้นะคะ คนก็มากดไลค์เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีคอมเมนต์นะคะ สาวเนยก็จะขออนุญาตมาอ่านคอมเมนต์นะคะ ให้ฟังบางคอมเมนต์เขาบอกว่ากลับมาเถอะนะคะ เขาบอกว่าแบบนี้ยังรักน้องเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีคนมาแบบเมนเยอะมากแม่นมติ๋มอย่าทิ้งลูกสาวไปไหนนะคะ ทุกคนก็รักแม่เหมือนเดิม กลับมาคงไม่มีเหมือนเก่าแล้วมองหน้ากันไม่สนิทเด้อจ้าเพราะมันเป็นปม กลับมาแม่ติ๋มนะคะ ทุกคนยังคิดถึงเสมอ แล้วก็มีคนบอกว่าแม่นมติ๋มต้องออกมาอธิบายด้วยนะครับ บอกว่าแบบนี้ หลังจากนั้นก็มีคนนะคะ ไปตอบคอมเมนต์ของท่านนี้นะคะ ที่บอกว่าให้แม่นมติ๋มออกมาอธิบายว่าหายไปไหนหรือว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับอุ๋งอิงเท่าไหร่ จนมีคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่ากลับไปดูคลิปที่บอสโจสัมภาษณ์แม่นมติ๋มเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากกว่านี้เขาก็ออกมาอธิบาย แล้วจะให้ออกมาอธิบายอะไรอีกค่ะ ใครที่อยากทราบอะไรก็สามารถไปดูคลิปที่บอสโจสัมภาษณ์แม่นมติ๋มได้อาจจะพูดถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นหรือว่าความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆนะคะ บอสยังพูดอีกว่าเรื่องบางเรื่องนะคะ มันเป็นเรื่องภายในองค์กรไม่สามารถออกมาอธิบายได้บอสโจจะตัดสินใจเอง กรุณากลับไปดูคลิปของบอสโจก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่เข้าใจข้อมูลลึกซึ้งนะคะ ออกมาแบบเผยแพร่ให้คนที่ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นอะไร บางคนก็บอกว่า อาจจะมีเหตุผลของแม่นมเอง ยังไม่อยากอธิบายอะไร รอจังหวะโอกาสดีๆ จึงจะออกมาบอก FC ก็ได้มันบอกแบบนี้ อยากให้รถตู้กลับมาเป็นรถตู้หรรษาเหมือนเดิม สงสารอีหลาน้อยนะคะ เคยกอด เคยหอมแม่นม คิดว่าอีหลา มีที่ปลอดภัยแล้วเป็นเด็กซื่อๆบอกว่าแบบนี้ก็คืออยากให้กลับมาเป็นรถตู้หรรษารถตู้หรรษาก็คือมีหลายๆ คนที่อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่นมติ๋มนะคะ ภูมิใจครูหมอนอิงนะคะ แม่หน่อยแล้วก็ อุ๋งอิงที่อยู่ในรถตู้คันเดียวกันนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกันไป กินช้อปปิ้งเวลาว่างๆนะคะ ก็ไปด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันอยู่บ่อยๆ ที่ FC หลายๆ คนก็พอจะเห็นอยู่ ค่ะหลังจากที่มีโพสต์นี้ออกมาสาวน้อยก็เลยได้ทำการส่องนะคะ ไปส่องเพจหรือว่าส่อง YouTube ของแม่นมติ๋มนะคะ ก็เห็นแม่นมติ๋มก็อัพ วิดีโอปกตินะคะ ล่าสุดก็อัพวิดีโอกินข้าวกับภูมิใจ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นวิดีโอ คุยสนทนากันอยู่ปกติค่ะ ก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังเห็นอัพลงโซเชียลอยู่นะคะ วันนี้ก็อัพอยู่ประมาณ 2-3 คลิป แต่อาจจะไม่ปรากฏเห็นในช่อง YouTube บางช่องที่หลายๆ คนเคยติดตามว่าถ่ายแม่นมติ๋มลงกับอุ๋งอิง แต่ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายก็เลยไม่เห็นแล้วคนก็เลยตั้งข้อสงสัยกันว่าแม่นมนั้นหายไปไหนหรือว่ายังไง มีปัญหาอะไรไหมหรือว่า มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีปัญหา หรือว่าเหตุผลส่วนตัวอะไรไหมที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาออกกล้องกับอุ๋งอิง อันนี้ก็แล้วแต่ FC แต่ละคนจะพิจารณานะคะสาวน้อยก็ไม่สามารถตัดสินใจตรงนี้ได้ ก็ได้แต่ไปส่องนะคะ ดูความเคลื่อนไหวก็หลาย ๆ คนก็ มีความเคลื่อนไหวอยู่ปกติดีก็ไม่ได้ว่าหายไปจากโลกโซเชียลหรืออะไรนะคะ แค่ไม่ค่อยได้มาประกบอุ๋งอิงใน 2 3 4 วันที่ผ่านมานี้ หรืออาจจะเป็นเพราะแยกรถตู้แล้วไหมก็เลยไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่ อันนี้ก็ ต้องเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลาย ๆ คนตั้งคำถามมาเหมือนกัน แต่ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักกันเหมือนเดิมรักกันดี แล้วก็ขอให้เป็นครอบครัวเพชรบ้านแพงที่ สังสรรค์เป็นครอบครัวที่หรรษาเหมือนเดิมต่อไปค่ะ